Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม BLACKLiSTs นะครับผมผมวันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลด BlueStacks สี่ นะครับผมเป็น BlueStacks ที่อ่าผมใช้เป็นปัจจุบันเลยตอนนี้นะครับผมอาจจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าหน่อยนะครับผมแต่ว่าผมรองรับได้เลยว่ามันอ่าเก้าสิบ เฟรมนะครับผมแล้วก็ลื่นนะครับผมก็หลังจากที่ผมเอาไปเล่น Xshot นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับ BlueStacks เวอร์ชันสี่ ตัวนี้นะครับผมอ่ะส่วนใครที่จะโหลด BlueStacks เวอร์ชันห้านะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมอ่ะ หรือไม่ก็กลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับผมแต่ส่วนมากคลิปเก่าๆผมนะครับผมมีคนบอกว่าเออไม่เข้าใจบ้างอะไรหลายๆอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมก็จะทำให้ใหม่นะครับผมอ่ะ ก็ อย่างแรกนะครับผมก็ทำการดาวอ่าไม่ใช่ดาวน์โหลดดิลบทิ้งนะครับผมลบทิ้งก่อนนะครับผมพี่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นเวอร์ชันอะไรเดี๋ยวโหลดมาก่อนค่อยดูนะครับผมอ่ะ ก็ทำการลบทิ้งก่อนนะครับผมเป็น BlueStacks App Player นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งเป็นเวอร์ชันสี่นะครับผม อ่าเวอร์ชันห้าก็จะเป็นอ่าอ่าอะไรวะอ่ากดถอนการติดตั้งเลยไม่เลือกนะครับผมอ่ะ ก็จะเป็น BlueStacks ห้า Beta นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมส่วน BlueStacks สี่ ก็จะเป็นอ่า BlueStacks อ่าแอปอะไรพีอะไรไม่รู้หรอกเออนั่นแหละนะครับผมก็ลบทิ้งแล้วนะครับผมก็ทำการดาวน์โหลดเลยนะครับผมอ่ะ ตัวนี้นะครับผมก็ทำการรอสักครู่นะครับผมอ่าไฟล์ก็ประมาณ สาม เอ็ม บี นะครับผมเล็กๆเองนะครับผมก็ทำการ เอาออกมาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะอธิบายนะครับผมอ่ะ จากนั้นนะครับผมก็ทำการแตกไฟล์ไปเลยนะครับผมอ่าปุ๊บ อ่ามันก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้เลยนะครับผมคลิกขวานะครับผมแล้วก็แตกไปที่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่า อ่าตัวนี้ก็ทำการลบทิ้งได้เลยนะครับผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมอ่าที่จะใช้ก็คือเป็นตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็น BlueStacks สี่ นะครับผมเป็นเวอร์ชันที่ผมใช้เลยนะครับผมก็ ทำการกดเข้าไปอันแรกเลยนะครับผมอันแรกก็จะเป็นอ่า BlueStacks นะครับผมให้รันนะครับผมเป็นเวอร์ชัน สี่จุด สองหนึ่งศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง อ่าศูนย์เก้าสาม นะครับผมเป็นเวอร์ชันนี้เลยนะครับผมอ่ะส่วนอย่างอื่นล่ะครับผมส่วนอย่างอื่นเป็นการตั้งค่า BlueStacks นะครับผมก็เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ขี้เกียจดูคลิปก็ไปทำการดูได้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ดูคลิปนั่นแหละนะครับผมจะได้ตั้งค่าให้มันอ่าได้เก้าสิบเฟรมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนแบบเก้าสิบเฟรมนะครับผม น่าจะได้กันหมดทุกคนอันนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่ม Free Fire นะครับผมสำหรับใครที่เนี่ยอ่าอยากได้ปุ่มพี่นะครับผมพี่ก็จะแจกไว้ให้นะครับผมสามารถ Import ได้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นอ่าการตั้งค่าปุ่มอ่า Free Fire เหมือนกันนะครับผมอ่าก็เป็นการตั้งค่าอ่าหลายๆอย่างนะครับผมที่พี่ใช้นะครับผมสำหรับใครที่อยากตั้งค่าตามพี่ก็ อ่าสามารถตั้งค่าได้นะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับผมก็กดไปที่อันแรกกันแหละครับผมอ่ะทำการ run BlueStacks เลยนะครับผมอ่ากด double click นะครับผมมันก็จะถามอ่าใช่หรือไม่นะครับผมหรือว่าภาษาอังกฤษก็จะ yes หรือ no ก็ตอบ yes นะครับผมหรือว่าใช่นั่นแหละนะครับผมจากนั้นนะครับผมอ่าสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสการติดตั้งนะครับผมผมก็ จะกดอ่าติดตั้งตัวนี้เลยนะครับผมแต่ว่านะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนพื้นที่ปรับแต่งการติดตั้งให้มันไปติดตั้งตรงไหนก็ทำการตรงนี้อ่าเลือกได้เลยนะครับผมอ่ะซึ่งเวอร์ชันสี่นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเราจะติดตั้งตรงไหนก็ได้นะครับผมส่วนเวอร์ชันห้าผมแนะนำว่าเอ่อให้กดติดตั้งไปเลยนะครับผมไม่ต้องเลือกพื้นที่การติดตั้งเนาะมันจะวุ่นวายทีหลังนะครับผมเพราะว่ามันต้องอ่าปรับแต่งอะไรหลายๆอย่างนะครับผมอ่ะก็ผมจะเลือกเป็นได E ก็แล้วกันนะครับผมอ่าได E BlueStacks แบบนี้นะครับผมอ่ะก็เสร็จแล้วก็กดติดตั้งแบบนี้นะครับผมง่ายๆครับผมอ่าง่ายๆแค่นี้นะครับผมก็ทำการรอโหลดให้เสร็จนะครับผมผมก็จะมาสอนตั้งค่าให้มันได้เก้าสิบเฟรมกันนะครับผมอ่ะก็ พยายามอย่ากดลัดคลิปนะครับผมอาจจะทำไม่ได้นะครับผมแล้วก็มาถามพี่ครับทำไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมก็พยายามดูคลิปให้จบนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่อ่ามันดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเลยนะครับผม อ่ะหลังจากที่เรากดติดตั้งแล้วนะครับผมมันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็ติดตั้งโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำการลงชื่อผู้เข้าใช้เลย หรือว่าอ่าจะทำการตั้งค่าก่อนก็ได้นะครับผมในที่นี้ผมขอตั้งค่าก่อนนะครับผมตั้งค่าโปรแกรมให้มันเสร็จนะครับผมโดยการกดไปที่อ่าสามขีดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่ตั้งค่าครับผมอ่าการตั้งค่านี่สำคัญมากเลยนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมผมจะตั้งเป็นอ่าร้อยอ่าพันเก้าร้อยยี่สิบนะครับผมคูณพันแปดสิบนะครับผมแล้วก็ ดี พี ไอ เป็นอ่าร้อยสิบนะครับผมกดบันทึกไปนะครับผมจากนั้นก็กด restart นะครับผมอ่าเมื่อ restart เสร็จนะครับผมก็มาที่หน้าตั้งค่านี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไปตั้งค่าที่โปรแกรมนะครับผมต้อง restart ทุกรอบนะครับผมในการตั้งค่านะครับผมอ่า อ่ะหลังจากที่เราตั้งค่าเอ่อ จอแสดงผลเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นโปรแกรมนะครับผมอ่าโปรแกรมตรงนี้นะครับผมอ่าปรับไปที่ประสิทธิภาพนะครับผมอ่าอ่าตรงนี้ก็ปรับไปที่ส่วนมากนะครับผมจะเป็น Open G อ่า จี แอล กันนะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนเนาะอ่าสำหรับใครที่จะเปลี่ยนเป็น DirectX ก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับผมอ่ะส่วน จี พี ยู ผมแนะนำว่าให้ติ๊กถูกไปเลยนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมมันจะตั้งค่ามาให้แล้วนะครับผมเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมส่วนที่เราจะมาเปลี่ยนก็คือตรงนี้นะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะครับผมที่เป็น beta นะครับ เอ เอส ที ซี นะครับผมอ่าปรับเป็นตรงนี้เลยนะครับผมอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าส่วนประสิทธิภาพนะครับผม C อ่า ซี พี ยู นะครับผมปรับเป็นอ่า สี่ core ไปเลยนะครับผมจากนั้นอ่าแรมนะครับผมปรับเป็นอ่ากำหนดเองนะครับผมแล้วก็เลื่อนไปให้สุดเลยนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณสี่จิกนะครับผมอ่ะส่วน ซี พี ยู ตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่มีแค่หนึ่ง core แนะนำว่าให้ไปเปิด วี ที นะครับผมส่วนอ่าผมจะสอนไม่ได้นะครับผมซึ่งไปหาดูอ่า อ่ามันแล้วแต่ละคนนะครับผมเพราะว่า BIOS ของเราไม่เหมือนกันนะครับผมไม่สามารถสอนได้นะครับผมการตั้งค่าของเราไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งเราตอ่าจะตั้งค่าตอนที่เปิดเครื่องนะครับผมอย่างเช่นอ่ากดปุ่ม D อ่า อี แอล นะครับผมกดรัวๆนะครับผมมันก็จะเข้าหน้า BIOS นะครับผมจากนั้นก็ไปเปิด วี ที กันนะครับผม อ่าก็ไปหาวิธีกันได้นะครับผมสำหรับใครที่อ่าปรับ core ได้แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะครับผมปรับแค่สี่ core พอนะครับผมอ่ะจากนั้นนะครับผมเปิดอ่า High Frame Rate นะครับผมอ่าจากนั้นก็ทำการเลื่อนให้สุดไปเลยนะครับผมก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับผมแสดง frame rate ระหว่างเล่นอันนี้ผมขอติ๊กแล้วกันนะครับผมผมจะได้โชว์ให้ดูว่าอ่าเล่น Free Fire เนี่ยมัน เก้าสิบ เฟรมจริงๆนะครับผมอ่าก็กดปุ๊บนะครับผมอ่าแสดง frame rate นะครับผมต่อไป อ่า ตั้งค่านะครับผม เอ บี ไอ เอ่อนะครับผมตรงนี้นะครับผมปรับเป็นเอ่อตรงนี้เลยนะครับผม เอ อาร์ เอ็ม นะครับผมอ่ะส่วนตรงนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมทำการบันทึกได้เลยนะครับผมแล้วก็ restart ไปนะครับผมอ่าแค่นี้ก็ BlueStacks ของเราก็จะแรงขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม อ่ะหลังจากที่เราตั้งค่าเอ่อไปแล้วนะครับผมในสองส่วนจะอ่ารู้สึกได้ว่ามันลื่นขึ้นนะครับผมมันเปิดโปรแกรมขึ้นอ่าเร็วขึ้นนะครับผมการแจ้งเตือนนะครับผมแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับผมไม่มีผลนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็นะครับผมไม่มีผลเหมือนเดิมนะครับผมไม่ตั้งค่านะครับผมขอผ่านนะครับผมขอผ่านไปถึงอ่าขั้นสูงนะครับผมขั้นสูงนี่ อ่าแนะนำเลยนะครับผมไม่ใช้เป็น ASUS อาร์ โอ จี สองนะครับผมอ่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกดบันทึกนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วน cursor ใครอยากได้เป็นอ่าสีขาวหรือว่าสีทองอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมจากนั้นก็ทำการล็อกอินนะครับผมแล้วก็ไปทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับเอ้ยผมลืมอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมอ่า ลืมอย่างหนึ่งตัวนี้ก็เปิดเปิด BlueStacks ทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับผมอ่าก็ให้ทุกคนมาที่หน้าจอเปล่าๆคลิกขวาครับผมไปที่อ่าแผงควบคุม NVIDIA นะครับผมอ่าสำหรับใครที่คอมพิวเตอร์ใครที่อ่ายังไม่เป็นภาษาไทยนะครับผมแนะนำว่าให้ไปตั้งเป็นภาษาไทยนะครับผมเพื่อที่จะตั้งค่าตามผมก่อนนะครับผมเพราะว่าภาษาอังกฤษนะครับผมมันมีการสลับตำแหน่งกันเล็กน้อยนะครับผมทำให้อาจจะ อาจจะต้องใช้การเดาเอานะครับผมแล้วก็เอาไปแปลเอานะครับผมอ่ะแนะนำว่าก็นะครับผมกดมาที่ตั้งค่านะครับผมอ่าภาษาและวันที่เออไม่ใช่ดิ วันที่และภาษาเออเอ้ยวันที่และเวลานะครับผมเออหลอนหมดแล้วนะครับผมแล้วก็มาที่ภาษาครับผมอ่าจากนั้นนะครับผมก็ปรับไปที่อ่า ภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ทำการ restart คอมพิวเตอร์ให้คอมพิวเตอร์คุณเป็นภาษาไทยนะครับผมก่อนนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็มาที่คลิกขวานะครับผมแล้วก็แผงควบคุม NVIDIA นะครับผมอ่า พอมันเป็นภาษาไทยมันก็จะตั้งค่าง่ายขึ้นนะครับผมแน่นอนว่ามันจะได้เก้าสิบเฟรมนะครับผมแบบที่พี่อ่าอยากจะให้เป็นนะครับผมอ่ะ อ่ะเมื่อมันมาแบบนี้แล้วนะครับผมก็ทำการไปที่อ่าการตั้งค่าอ่าการตั้งค่าอ่าจัดการตั้งค่า ที ดี ตรงนี้ก่อนนะครับผมเออชอบลืมนะครับผมก็ ไปที่การตั้งค่าโปรแกรมนะครับผมอ่าก็มาตรงนี้ต่อนะครับผมอ่ะหลังจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้ครับผมอ่ากดปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะนะครับผมให้เลือกเป็นเอ่อ App Player นะครับผมเป็น BlueStacks แบบนี้เลยจุด อี เอ็กซ์ อี นะครับผมไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมอ่ามันก็มีตั้งหลายอย่างนะครับผมพยายามดูให้ดีอ่าดูดีๆนะครับผมเป็น App Player ตรงนี้เลยนะครับผมกดปุ๊บ อ่ามันก็จะมาหน้านี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนนะครับผมเลื่อนมาที่อ่า Synchronize แนวตั้งนะครับผมปรับเป็นอ่าปิดไปเลยนะครับผมอ่าจากนั้นนะครับผมต่อไปตัวประมวลผลกราฟิกนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมปรับเป็นอ่า ชื่อของการ์ดจอของเรานะครับผมอ่าหลายคนอาจจะแบบถามพี่ครับพี่ครับอ่าคอมพี่สเปคอะไรครับต้องบอกว่าไม่ค่อยแรงครับผมเออก็ดูเอาดูจากการ์ดจอเอาเออก็ไม่ค่อยแรงนะครับผมก็ เออผมว่าหลายคนอาจจะทำได้แหละนะครับผมมาก็ตั้งค่าเสร็จก็ปิดไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะตั้งค่าเป็นอ่าคอมพิวเตอร์เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมก็ไปทำการตั้งค่าได้นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นการอ่าปลดล็อกนะครับผมให้แบบอ่า Free Fire เนี่ยมันอ่า run ถึงเท่าไหร่อ่ะ อ่าหกสิบเฟรมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ทำการ อ่าล็อกอินให้เสร็จสิ้นนะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดเกมที่ชอบนะครับผมก็ ส่วนเกมที่ผมเล่นตอนนี้นะครับผมใน BlueStacks สี่ ก็จะเป็น Free Fire นะครับผมส่วนมาก Free Fire พี่จะเอาไปเล่นเป็นอ่า อยู่ที่ BlueStacks ห้า นะครับผมส่วนอ่า Xshot นะครับผมพี่จะเล่นอยู่ BlueStacks สี่ นะครับผม อ่าหลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการดาวน์โหลดเกมที่เราชอบนะครับผมอ่าเกมที่ผมอยากจะโหลดในตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นเกม Free Fire เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับผมแน่นอนว่าเป็น Free Fire แน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่อ่าโหลด BlueStacks มาเล่นนะครับผมตอนนี้ก็เกมกำลังฮิตเลยนะครับผมก็น่าจะเป็น Xshot นะครับผมอ่า Xshot อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ Xshot หายไปไหนวะ อ่ะ Xshot อยู่นี่เองนะครับผมหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมล่วงจากติดอันดับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะนี่ครับผม Xshot นะครับผมก็ เราใครที่จะเล่นก็สามารถอ่าโหลดมาเล่นได้นะครับผมในเวอร์ชันสี่นะครับผมต้องบอกเลยว่าลื่นนะครับผมถ้าตั้งค่าตามพี่นะครับผมอ่ะพี่ก็แนะนำวิธีการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปตัดตอนที่อ่า Free Fire ดาวน์โหลดเสร็จกันเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลด Free Fire เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามากดเปิดกันดูว่าอ่ามันจะได้ เก้าสิบ เฟรมจริงไหมนะครับผมอ่าตามที่พี่ตั้งค่ามาทุกรอบมันก็น่าจะได้อ่าเก้าสิบ เฟรมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะได้ เก้าสิบ เฟรมไหมนะครับผมอ่ะก็รอนะครับผม อ่ะตอนนี้ Free Fire ก็ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมอ่ะผมลืมบอกอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราเอ่อตั้งค่าการ์ดจอเสร็จนะครับผมอย่าลืมทำการอ่า รีโปรแกรม BlueStacks ก่อนนะครับผมอ่าเมื่อทุกคนตั้งค่าเสร็จนะครับผมอ่าทุกคนดูเฟรมนะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับผมแนะนำว่าให้รีโปรแกรม BlueStacks ครั้งหนึ่งก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็เข้าเกมนะครับผมส่วน Free Fire เนี่ยจะได้อยู่ที่ เก้าสิบ เฟรมนะครับผมแบบอ่าแน่นอนเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ เก้าสิบ เฟรมจริงเปล่านะครับผมอ่า อ่านะครับผมเมื่อเข้าหน้า Garena นะครับผมเฟรมก็ถึงจะถึง สามร้อยนะครับผมอาการแบบนี้แสดงว่านะครับผมได้ เก้าสิบ เฟรมจริงๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้จริงเปล่านะครับผมอ่า ถ้าทุกคนทำตามนะครับผมดูคลิปจบนะครับผมไม่กดลัดไม่กดอ่าเลื่อนดูอะไรเงี้ยนะครับผมทุกคนทำได้แน่นอนนะครับผมซึ่งอ่า พี่สอนใครนะครับผมก็ทำได้หมดทุกคนนะครับผมขอแค่ขอแค่ดูคลิปให้จบนะครับผมตาอ่า อ่าสังเกตได้ว่าก็จะได้ เก้าสิบ เฟรมนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ login เข้าไปในเกมให้ดูเลยนะครับผมอ่าบางคนอาจจะสงสัยพี่ได้แค่อ่าหน้านี้หรือเปล่ากดเข้าเกมไปก็แบบ หกสิบ เฟรมอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่กดให้ดู อ่ะพี่ก็ได้ login นะครับผม ไอ ดี พี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะกดให้ดูเลยนะครับผมอ่ากดเข้าไปในเกมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้ก็อ่าเก้าสิบเฟรมไหมนะครับผม อ่าดูครับผม อ่ากระตุกนิดหน่อยนะครับผมเวลาเข้าเกมมันกระตุกเป็นธรรมดานะครับผมโคโหลดเอ่อโฆษณานะครับผมอ่ะ ยิ่งอ่ามันโหลดเป็นครั้งแรกด้วยมันก็จะกระตุกนะครับผมอ่ะ ก็พอเข้าไปในเกมมันก็หายลื่นเอ่อหายกระตุกแล้วนะครับหายลื่นคุยอะไรล่ะ อ่ะ นะครับผมก็นี่ครับผมก็จะทะลุหกสิบเฟรมแบบนี้นะครับผมอ่าก็จะเป็นอ่าหกสิบเฟรมบ้างเจ็ดสิบเฟรมบ้างนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีนะครับผมผมแนะนำว่าให้เล่นใน BlueStacks ห้า นะครับผมส่วน Bluestacks สี่ นะครับผมก็เอาไว้เล่นเกมอื่นอย่างเช่นเกม Xshot อะไรเงี้ยนะครับผมอ่าหรือไม่ก็ดาวน์โหลดติดคอมพิวเตอร์ไว้เลยนะครับผมอ่าเวอร์ชันสี่นะครับผมเพื่อที่จะได้อ่าตั้งค่าปุ่มนะครับผมแล้วก็เอาไปเข้าเอาปุ่มเนี่ยไปเข้าเวอร์ชันห้านะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ ผ่านมาดูคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมอ่าสำหรับใครที่อยากได้เทคนิคดีๆนะครับการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมพี่จะทำให้ดูทุกคลิปเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่า three four กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง เพราะมึง